เวลาทำแม่พิมพ์ซิลิโคนทีไร ปัญหาที่จะเจอเป็นประจำ ก็คือซิลิโคนเปื้อนมือ เปื้อนอุปกรณ์ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรล้าง บางคนเอาทินเนอร์ หรือบางคนเอาอะซิโตนไปล้าง ก็ล้างไม่ออก ถึงกลับไปล้างในผงซักฟอกกันเลย ซึ่งก็ไม่ออกอีก จริงๆแล้วซิลิโคนเราล้างด้วยน้ำมันสนและน้ำมันก๊าซ หรือปัจจุบันเราเรียกว่าน้ำมันซักแห้ง นำมาเช็ดล้างมือ อุปกรณ์ เช่นพู่กัน หรือซิลิโคนที่หยดตามพื้นได้เลย กรณีที่เราล้างสะอาดแล้ว แต่มีคราบของน้ำมันอยู่ ก็เพียงเราใช้ผงซักฟอก หรือน้ำยาล้างจาน ล้างคราบน้ำมันนั้นออก ต่อไปการล้างซิลิโคนก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าปวดหัวแล้วใช่ไหมครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ เราจะพยายามนำเสนอสาระน่ารู้สำหรับมือใหม่และมือเก่า ตลอดจนเทคนิคและวัสดุที่น่าสนใจต่อไป สำหรับการสั่งซื้อสินค้า และขอคำปรึกษา ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ